กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่โชว์ของ Channel นะครับแล้ววันนี้ อี พี ที่ สิบห้า นะครับ อยู่กับ Captain America Infinity War นะครับจะเป็นของ SHFiguarts จะเป็นของงานจีนครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็คือจะเป็นเจ้าตัวอ่า body แล้วก็จะเป็นหัว custom นะครับผมซึ่งผมได้มาจากอ่า รุ่นพี่ท่านหนึ่งในเพจ อ่ากลุ่มนะครับผมกลุ่มซื้อขาย ตัว figure Marvel นะครับผมก็ได้รับส่งต่อมาก็ขอบพระคุณมากๆครับผมที่ส่งต่อ ของเล่นดีๆ figure ตัวดีๆมาแบ่งปันกันเล่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ขอรีวิวในส่วนของ ตัว figure ก่อนละกันครับ figure เดิมที่ เป็นตัวของเล่นของตัว Figuarts งานจีนนะครับผมอ่ะโอเคคือ เรื่องของ จุดขยับอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันเป็น อาอาจจะมีหลวมบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะครับเดี๋ยวผมค่อยเอาน้ำยาแก้หลวม มาทำการซ่อมตัวส่วนจุดที่มันหลวมเอา ก็ พูดถึงโดยรวมแล้วกันครับ detail คือ ออกมาค่อนข้าง สวยในประมาณหนึ่งครับ detail ก็ค่อนข้างจะคล้ายใน ภาค Infinity War นะ ก็ชุดลายตรงนี้ก็จะไม่มีตัวโลโก้ดาวเนาะ เหมือนปกติจะเป็นตัวสีเงินหรือว่าสีเทาใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือ ตัว cap เขาจะเอาออกไป ของภาคนี้นะครับชุดขยับอื่นๆก็ ปกติเลยครับสามารถกางแขนได้ ยกขึ้นมาได้ค่อนข้างสูงเลยครับเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบองศาครับผมช่วงแขนก็พับได้โอ้ เยอะเลย นี่ครับสุดเลยก็ว่าได้ช่วงตัวก็อ่านี่ครับ ห <laughs> ลวมหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับไม่ติดไม่ใช่ปัญหาอะไร ใหญ่อะไรมากมาย ก็นะ อ่าช่วงเอวก็เหมือนกันครับหมุนได้แต่ว่ามันก็หลวมๆหน่อยก็ไม่หมุนไม่เป็นไรครับช่วงขาก็โอเค อ่าดึงออกมาได้ step หนึ่งก็ กางขาได้พับตรงช่วงเข่า ช่วงเท้าก็คือสามารถขยับได้เล็กน้อย โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันครับเจ้าตัวของส่วนของ figure ก็คือที่ผมอยากรีวิวอ่าเดี๋ยวผมอีกนิดนึงมันจะมีตัว หัวเดิมนะหัวที่เป็นของงานจีน อ่ะ ก็ detail ก็ค่อนข้างสวยครับ แต่ว่าหน้าก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือน คุณคริสอีแวนเท่าไหร่ นะ ก็ถือว่าก็ตามสภาพของงานจีนครับค่อนข้าง สวยพอจะรับได้ อ่ะโอเค ที่ผมอยากจะรีวิวนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ อ่า จะเป็นหัว custom สวยมาก คือแบบ detail ของเขาชัดค่อนข้างชัด สวยเลยคม คือหน้าของคริสอีแวนคือ คล้ายเลยไม่ใช่ มันไม่ถึงกับเหมือนหรอกน้องก็ใช้คำว่าคล้ายละกัน คือคล้ายเลยครับ สวย สวยมากๆ คือผมชอบมาก detail คือแบบ อืม ใช่เลย <laughs> นะ คือหน้าเขาค่อนข้างแบบ เนี่ย คมชัดมาก สวยมาก อืม ก็ในส่วนของหน้าประมาณนี้ครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่า หัว custom หัวนี้เป็น ของ อ่า ใคร เพราะว่าพี่รุ่นพี่ที่ผมได้รับต่อมาเขาก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นหัว ที่ใครเป็นคน custom นะครับผม ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ารีวิวให้ดูแล้วกันว่ามันมีหัวนี้ซึ่งค่อนข้างสวย อ่ะ มาดูในส่วนของ โล่ตัวนี้ครับ ซึ่งโล่ตัวเนี้ย ผม ชอบมากที่พี่เขาให้มา มันมี อ่า มันเป็น โล่ custom นะ มันเป็นเขาเรียกอะไรวะ มันจะเป็นเหล็ก die-cast เหรอ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่า คือทำออกมาค่อนข้างสวยเลยครับ สวยมาก คือมันจะไม่สามารถกางได้ แต่ว่า ก็คือจะ เนี่ยครับ custom มาเป็น ยาง ให้สามารถสอดแล้วก็ใส่เข้าไปในแขนของ ตัวกัปตันอเมริกาได้ นะ คือ detail คือค่อนข้างสวยเลย อ่า เดี๋ยวผมจะ ใส่แล้วก็ลองจัดท่าให้กับทุกๆคนดูแล้วกันนะครับ คือแบบผมตอนผมเห็นในกลุ่มเนี่ยที่พี่เขา อ่าจะส่งต่อเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันใช่เลย คือมันสวยจริงครับ ชอบแล้วด้วยความว่า อ่ากำลังคิดอยู่ว่าอยากจะได้ ตัวกัปตันอเมริกาเวอร์ชันนี้ Infinity War นะ แต่ก็หายากพอสมควร มาเจอก็คือถือว่าดวงดี <laughs> ประมาณหนึ่งครับ คือแบบ พอจัดท่าแล้วคือแบบ เฮ้ยทุกคนมันหล่อ มันหล่อมาก โคตรสวยเลย แต่ว่าก็ต้องจัด balance ดีๆ เพราะว่าตัว อ่าโล่ไอตัววากันดาตัวนี้คือ ค่อนข้าง หนัก นะครับผม เพราะมันเป็นเหล็ก อ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้จัดท่าออกมาคือแบบ สวยจริงๆ ชอบมาก คือรู้สึก happy กับ อ่า เจ้าตัวนี้มากคือ ผมมองข้ามเรื่อง body ไปแล้ว body ยังไม่ได้สนใจอะไรมากมาย มันเป็นงานจีนเนาะ คือที่ติดติดใจชอบเลยคือหัว custom หัวนี้คือแบบ เฮ้ย สวยจริง อ่ะเดี๋ยวสักนิดสักหน่อยแล้วกันครับ เดี๋ยววัดส่วนสูงของเจ้าตัว หุ่นตัวนี้บวกกับเมื่อใส่หัวละกันเนาะ เอาละครับ ก็เดี๋ยวจะทำการวัดส่วนสูงของเจ้าตัวนี้ให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันครับ ก็ สัดส่วนส่วนสูงของเขานะครับ จะอยู่ที่หก เกือบเกือบจะหกนิ้วเมื่อรวมกับหัว custom หัวนี้แล้ว ก็เป็นสเกลของ SHFiguarts นะ ก็สัดส่วนสเกลจะอยู่ที่หกนิ้ว อ่า ก็ สามารถเล่นด้วยกันกับ SHFiguarts ตัวอื่นได้ แล้วก็ อาจจะเล่นกับ Marvel Legends ได้บางตัว นะครับผม โอเค เอาละครับ ผมได้ทำการอ่ะลองจัดท่ายืนสร้าง balance ดูแล้ว คือพอจัดท่าออกมารวมๆแล้วคือ มันสามารถยืนเนียนๆกับ <laughs> งานแท้ได้ เอาจริงๆคือมันสวยสวยมากสำหรับผมตัวนี้คือ ถ้าพูดในเรื่องของ ตัว figure ผมก็ขอให้คะแนนแค่แปดคะแนน แต่ถ้าพูดรวมๆคือผมขอให้คะแนนที่เก้าคะแนนแล้วกันครับ รวมหัวรวมโล่ custom แล้ว เมื่อบวกบวกรวมๆกันแล้วถือว่า happy ครับชอบมาก ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็ ไม่ค่อยจะมีข้อติอะไรเยอะครับผม เพราะว่ามันเป็นงานที่ รับต่อมานะครับผมรับมาดูแลต่อละกันใช้คำนี้ละกันเนาะ รับมาดูแลต่อคือพี่เขาเป็นคนที่เก็บ figure ได้ ทะนุถนอมมาก จุดขยับเรื่องสียังอยู่ดีมากครับผมก็ขอขอบคุณพี่ๆมากที่ส่งต่อ figure ดีๆของเล่นดีๆมาแบ่งปันกันเล่นนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้ก็ ขอฝากช่องโชว์ของไว้ด้วยนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือกด Subscribe ก็อย่าลืมกด ไลค์กับ Subscribe ไว้นะครับอย่าอย่าลืมกด กระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่องโชว์ของผมจะพยายามหาตัวดีๆมารีวิวให้กับทุกๆคนได้ดูกัน แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรให้ทุกคนเล่นก็อย่าลืมติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ